ผมจะ เคยสัญญาไว้ว่าจะจัดผู้เล่น สิบเอ็ด คนที่ดีที่สุดในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ต้องบอกก่อนว่าบางคนเนี่ย อาจจะไม่ถูกใจนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่าจะติดมั้งหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าผมมีเกณฑ์นะครับ วิธีการของผมเนี่ยผมจะมีเกณฑ์นะครับในการที่จะพิจารณาใดๆนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยผมมีชาร์ตให้ดูด้วย เกณฑ์ก็คือผลงานส่วนตัวก่อนเลยหนึ่งนะครับ เน้นผลงานที่ส่วนตัวนะครับ ไม่แบบว่าเดี๋ยวบอกว่าเอ้ยโอ้โหพี่ไอ้นี่มันอยู่ทีมท้ายตารางแต่ว่าทำไมมันถึงติดทีมยอดเยี่ยมออลสตาร์อะไรเงี้ยนะฮะก็ก็เลยมีเกณฑ์ให้ว่าเน้นผลงานส่วนตัวก่อนเลย อันดับแรก อันดับสองคือลงเล่นทั้งฤดูกาลนะครับ ต้องต้องเล่นทั้งฤดูกาลนะ ครึ่งฤดูกาลเอาจริงๆมีคนหนึ่งที่ควรจะติดทีมยอดเยี่ยมออลสตาร์ไทยลีก ก็คือธีราทรบุญมาทัน เลือกยากมากนะครับ เพราะว่าธีราทรเนี่ยลงเล่นทั้ง สิบห้า เกมเลย แล้วก็แอสซิสต์สี่ยิงประตูหนึ่งถือว่าฟอร์มฮอตมากครึ่งฤดูกาลหลัง ถ้าเทียบเป็นบัญญัติยานถ้าเขาลงครบ สามสิบ นัด เขาจะยิงสองแอสซิสต์แปดอันนี้คือแบบมั่วๆเลยนะ มันก็จะทำเท่ากับว่าผลงานมันจะกลายเป็น number one สำหรับกองกลางสำหรับกองกลางด้วยนะ ไอสัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่กองหลังนะ ไม่ใช่แบ็กซ้ายด้วยเพราะว่าไม่ได้ลงเล่นแบ็กซ้ายเลยเล่นแบ็กซ้ายแมตช์เดียวแมตช์เจอแบงคอกที่เหลือเล่นกองกลางหมดนะครับ แล้วก็อันดับสามเนี่ยเกณฑ์ที่สามเนี่ยจะใช้ อันดับของทีมต้นสังกัด สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องคือเข้าเท่ากับว่าง่ายๆ คือ ทีมที่จะติดคนที่จะติดออลสตาร์ต้องไม่ตกชั้น ที่คนที่ตกชั้นเนี่ยจะไม่มีทางติดออลสตาร์ยกเว้นถ้าเป็นดาวซันโวนะครับคนอื่นๆจะไม่ติดอย่างแพทริกเดโต้ถามว่าติดได้ไหมออลสตาร์ไทยลีกผมว่าติดได้ผมว่าฟอร์มเขาดีมาก แต่ทีมเขาตกชั้นเราจะบอกว่าโอ้ยพี่เอาทีมออลสตาร์ตกชั้นมาติดไทยลีกมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือเกณฑ์นะครับที่ผมจะ นำมาใช้นะครับ ระบบนะฮะระบบเนี่ยผมจะใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นี่เป็นไงเราโคตรเท่ ระบบจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็ ระบบคุ้นเคยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะแบบว่าทำไมไม่เล่น สี่ สี่ สอง แล้วพี่ทำไมไม่เล่น สาม ห้า สอง พี่ทีมนี้มันได้หามาสองเรื่องของกู กูบอกเรื่องของกูกูชอบระบบนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะอ่ะ คนแรกเลยครับ คนแรกเลยนะฮะคนแรกเลยตะกี้น่าจะเห็นแบบๆแล้วกำพลปฐมอาคกุล ถามว่าทำไม ถ้าตามเกณฑ์อย่างที่บอกไปกูไม่เน้นอันดับนะฮะเน้นเน้นผลงานเฉพาะตัวแล้วก็เน้นเรื่องของสถิติการลงสนามแล้วก็การมีส่วนร่วมนะครับ ผลงานของเขาเนี่ยเซฟทั้งหมด เก้าสิบแปด ครั้งนะครับในหนึ่งฤดูกาลคือจะบอกว่าพี่ก็กองหลังมันปั้นน่ะแต่ถ้ากองหลังปั้นแล้วประตูกาก ราชบุรีอาจจะตกชั้นไปแล้วก็ได้นะ <laughs> นี่พูดตรงๆ เท่ากับว่า กำพลมีส่วนมากกับการรอดของราชบุรีในฤดูกาลนี้นะครับ นี่คือนายด่านที่ท็อปฟอร์มที่สุดในไทยลีกในชั่วโมงนี้ ผมว่าคนที่สองน่าจะเป็นแพทริกเดโต้นะครับ ที่เหลือเนี่ยมันจะวนๆกันไปแน่นอนก็จะเป็นประมาณศรีวลักษณ์อะไรเงี้ยแต่ว่า อย่างที่บอกไปว่าศรีวลักษณ์กับ ฉัตรชัยบุตรพรหมหรือว่ากิติพงษ์ภูแถวเชือกเนี่ยโอเคศิวรักษ์ติดได้นะเป็น number one ได้แต่ฟอร์มส่วนตัวผมว่าเฉยๆไม่ไม่ได้มีแบบช็อตปาฏิหาริย์เลยจะบอกว่าพี่แล้วเขากองหลังเขาไม่ให้ยิงอ่ะกองหลังเขาไม่โดนยิงพี่จะให้เขาทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็ว่าไม่ได้ก็ต้องยกให้คนอื่นสิครับจะไปบอกว่าจะดึงดันให้เป็นศิวรักษ์ให้เป็นประตูยอดเยี่ยมของฤดูกาลมันก็ไม่ใช่ ถูกไหมล่ะจะดึงดันมันก็ก็ฟอร์มมันไม่ได้อ่ะเออมันก็คือทรงๆเอาดีกว่าเอางี้ทรงๆดีกว่านะครับแต่เขาเสียประตูน้อยสุดนะสำหรับศิวรักษ์เนี่ยแต่ผมให้กำพลเพราะว่าตามสถิติของไทยลีกที่ลงมานะครับเก้าสิบแปดครั้งนะในการเซฟตบมือให้ไอ้หน่อย เอ่อตำแหน่งต่อไปคือกองหลังครับสี่คนครับผมให้ตามนี้เลยนะครับแบ็คขวาสันติภาพจันง่อมแบ็คซ้ายสถาพรแดงสีเซนเตอร์เป็นเรบินซูลากากับอีฟานฟันดี้ถามว่าทำไมแบ็คขวาผมว่าไม่น่าจะมีคนเถียงเพราะว่าแบ็คขวาเนี่ย สันติภาพจันง่อมนะครับลงเล่นยี่สิบหกเกมตัวจริงยี่สิบสองนัดห้าแอสซิสต์นะครับดีที่สุดในตำแหน่งแบ็คขวาครับเขาเป็น top assist ในตำแหน่งกองหลังนะครับเป็นคนเดียวที่แอสซิสต์ได้เยอะที่สุดจากกองหลังนะครับคนอื่นๆเนี่ย ได้สามได้สองเอามีมีนฤบดินทร์อีกคนนฤบดินทร์จริงๆก็แอสซิสต์เยอะนะครับประมาณสี่ลูกมั้งสี่หรือสามลูกนี่แหละแต่สันติภาพผมให้ครับเพราะว่า เขา top form ที่สุดแล้วนะครับจากจากผลงานส่วนตัวจากอันดับ แล้วก็จากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจำนวนนัดที่ลงเล่นนะครับผมว่าเขาโอเคเลยนะครับลงเล่นเกินยี่สิบห้านัดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดได้นะครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยทำไมถึงเป็นสถาพรแดงสีครับ ผมไปไล่นั่งดูนะหนึ่งเลยเนี่ย <coughs> อภิสิทธิ์โสดานะครับแบ็คซ้ายบีเอาเอาแบ็คซ้ายบุรีรัมย์ก่อนแบ็คซ้ายบุรีรัมย์เนี่ยเป็นสัสลักษณ์นะครับเล็กเล็กสองอ่ะเล็กแรกรู้สึกจะเป็น เป็นปิยพลมั้งคือแบ็คซ้ายนี่ตอนเล็กแรกนี่วนกันมาเล่นนะครับแล้วอุ้มเทียทรติดไม่ได้ครับเพราะอุ้มเทียทรเล่นเป็นกองกลางนะครับจะมาเป็นอุ้มเทียทรเป็นแบ็คซ้ายที่ยอดเยี่ยมไม่ได้นะครับ สี่ประตูที่แอสซิสต์แอสซิสต์มาจาก <coughs> ตำแหน่งกองกลางนะครับที่ไปยืนตรงฝั่งซ้ายแล้วก็ cross เข้าไปนะครับ เอ่อสถาแล้วก็คนอื่นๆนะครับตามลงมาด้วยอภิสิทธิ์โสดาหรือว่าเออร์เนสโตไม่ได้ลงแบบต่อเนื่องทั้งคู่นะครับอภิสิทธิ์เนี่ยพอได้ลุ้นอยู่แต่ว่าถ้าวัดผลงานผมว่าสถาพรดีกว่า ตามมาด้วยอันดับสามเป็นพีรพัฒน์โนชยาโอ้โหถ้าเอาพีรพัฒน์โนชยามาติดทีมออลสตาร์นะครับเอ่อฟอร์มการเล่นดีเนี่ยผมว่าคนคงด่าทั้งบางนะครับผม เพราะว่าเขาเฉยๆมากนะครับเฉยๆมากคือมียิงประตูลูกหนึ่งมั้งแล้วก็แอสซิสต์น้อยมากนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับอ่ะ ทีนี้ผลงานส่วนตัว ของเอ่อสถาพรแดงสีเนี่ย หนองบัวนะครับอันดับหกของตารางถือว่า ดีเกินคาดสำหรับน้องใหม่นะครับเขาลงเล่นทั้งเซนเตอร์ได้แล้วก็เป็นแบ็คได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมไปนั่งไล่ดูแล้วเขาเป็นแบ็คนะครับสามแอสซิสต์นะครับ สำหรับฤดูกาลนี้ที่สถาพรแดงสีทำได้ในตำแหน่งวิงแบ็คฝั่งซ้ายนะครับถึงแม้ว่าจะอายุสามสิบสามแล้วก็ตามส่วนคู่เซนเตอร์เลบินกับเอฟานเซนเตอร์เนี่ยเลือกยากมากแต่คนหนึ่งในใจคือเลบินต้องยอมเพราะว่าเป็นเซนเตอร์ทีมแชมป์นะครับลงยี่สิบหกนัดตัวจริงยี่สิบห้า หนึ่งแอสซิสต์นะครับ ต้องยอมนะครับผลงานส่วนตัวดีมากนะครับเป็นแชมป์ด้วยอีกคนหนึ่งที่เลือกมาคู่กันยากเพราะว่าตอนแรกจะเลือกตุนเยสแต่ตุนเยสลงยี่สิบนัดนะครับ แล้วก็แอร์ตันทาริบาซี่ของหนองบัวนะครับ เล่นดีมากนะฮะยิงสองประตูลงเล่นยี่สิบเจ็ดเกมแต่ผมไปนั่งดูแล้วจริงๆผลงานส่วนตัวของแอร์ตันดีกว่าอีฟานฟันดี้นะแต่อีฟานฟันดี้อันดับดีกว่าแล้วก็ลงเล่นเยอะเออไม่ใช่ลงเล่นเยอะกว่าอันดับดีกว่าแล้วก็ผลงานต่อเนื่องมากกว่านะครับยี่สิบห้านัดในลงตัวจริงยี่สิบสี่แอสซิสต์หนึ่งแล้วก็ทำได้หนึ่งประตูแบบนี้ผมว่าโอเคนะครับผมว่าอีฟานฟันดี้มาสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันอาจจะเหลื่อมๆแต่ข้อสุดท้ายอันดับของ บี จี ดีกว่าต้องให้เลบินกับอีฟานคู่กันนะครับเพราะว่าเป็นสองทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในไทยลีก นะฮะมาถึงตำแหน่งของกองกลางสองคนนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง จินตนาการภาพเอาไว้นะฮะกองกลางสองคนมีมิดฟิลด์ตัวรับคนหนึ่งผมให้กฤษดากาแมนแล้วก็ box to box เป็นชวัฒน์วีรชาตินะฮะ ถามว่าทำไมนะฮะ ถามว่าทำไมนะครับทำไมถึงเป็นสองคนนี้ผมไปไล่ดูตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยเลือกยากจริงๆจริงๆจะให้ธีราทรเพราะว่าธีราทรผลงานดีเกินคาดดีเกินเบอร์มากมาแค่เลขสองเลขเดียวผลงานดีมากแต่ให้ไม่ได้เพราะว่ามันมีสุดท้ายมันมีเรื่องของจำนวนนัดที่ลงเล่นธีราทรลงเล่นแค่สิบห้าเกมนะครับแต่เล่นดีจริงๆอันนี้ต้องยอมตอนแรกจะให้ธีราทรครับติดทีมยอดเยี่ยมแต่ว่าผมก็มาไล่ดูในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะ ไล่จากอันดับก่อนอันดับหนึ่ง บุรีรัมย์เป็นธีราทรแล้วก็รัตนากรรัตนากรไม่ทำเฮียเลยจะให้ก็ไม่ได้นะครับเอ่อคือไม่เด่นแล้วกันไม่ได้บอกว่าไม่ทำเฮียเลยเลยคือไม่เด่นแล้วกันอันดับเอ่อสองก็คือ บี จี ก็เป็นสารัตถ้าสารัตคู่ชาวัตผมว่ามันก็ให้ชาวัตไปแล้วหนึ่งก็เลยเปลี่ยนนะฮะทูแบงคอกเป็นวิสรุตอิมอุระผมว่าก็ดีนะครับแต่ว่าไม่มีประตูนะครับส่วน อันดับสี่ อันดับสี่นี่ก็พอได้นะครับวีรเทพป้อมพันธ์นะแต่วีรเทพไม่มีประตูนะครับไม่ยิงประตูนะแล้วก็เลยมาถึงชลบุรีผมก็เลยไปนั่งดูอ๋อกฤษดากาแมนครับลงเล่นยี่สิบเจ็ดนัดตัวจริงยี่สิบหก สองประตูห้าแอสซิสต์ผลงานส่วนตัวดีนะครับอันดับอาจจะไม่ดีแต่ผลงานส่วนตัวดีอันดับอาจจะไม่ดีเท่าที่ผมพูดไปก่อนหน้าแต่ว่าผลงานส่วนตัวของเขาค่อนข้างโอเคกับชลบุรีนะครับกับกับการทำงานของตัวเองคือห้าแอสซิสต์เลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ก็เลยติดมาเป็นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับส่วนมิดฟิลด์ box to box คนนี้ขาดไม่ได้ครับเพราะเขาลงเล่นสามสิบเกมในไทยลีก ฤดูกาลที่ผ่านมาตัวจริงยี่สิบเจ็ดนัดแอสซิสต์เจ็ด ยิงสามประตูครับเขาเป็นคนที่มิดฟิลด์ที่ฟอร์มดีที่สุดในไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะครับชวัฒน์วีรชาติไม่ติดไม่ได้ครับก็ตอนแรกจะเอาสาระมาติดครับแต่ว่า ต้องตำแหน่ง box to box ต้องให้ชาวัฒน์ครับชาวัฒน์ดีที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับถ้าวัดจากสถิติการลงเล่นสถิติการยิงประตูแล้วก็สถิติแอสซิสต์เถียงไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้นะเป็นของชาวัฒน์แน่นอนนะฮะตามมาด้วยตัวรุกสามคนนะครับตัวรุกสามคนริมเส้นฝั่งซ้ายเป็น สุภโชคสารชาตินะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นสุภโชคสารชาติครับเพราะว่าสุภโชคเนี่ยลง ยี่สิบหก นัด ห้า ประตู ห้า แอสซิสต์เขาลุ้น เอ็ม วี พี ด้วยนะครับลุ้น เอ็ม วี พี ด้วยตำแหน่งนี้คือต้องเป็นเขาเลยนะครับลุ้น เอ็ม วี พี ของไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยนะฮะก็ เป็นแชมป์ ผลงานส่วนตัวดีนะครับแล้วก็ประกอบกับ องค์ประกอบต่างๆนะครับคงจะไม่มีใครเถียงนะสำหรับปีกซ้ายนะครับสุภโชคสารชาตินะครับปีกขวาทำไมพี่ถึงเป็นปกรณ์ล่ะ ผมไปนั่งไล่ๆดูมาแล้วนะครับ เอ่อตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เป็นปีกจริงๆในไทยลีกเนี่ยมีน้อยมากนะครับที่เล่นริมเส้นแบบจ๋าๆแล้วก็เล่นได้ชัดเจนนะครับปกรณ์เป็นพักเป็น top assist นะครับสิบเอ็ดประตูเขาควรติดทีม All Star ครับถ้าในมุมมองผมนะเพราะว่าผลงานส่วนตัวเขาดีนะครับอันดับของเขาอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าผลงานส่วนตัวของเขาโอเคเลยนะครับสิบเอ็ดแอสซิสต์หนึ่งประตูนะครับลงยี่สิบเจ็ดเกมอันนี้ถือว่า สม่ำเสมอนะครับมองได้ใน rate นี้นะครับอาจจะไม่ชอบอาจจะบอกโอ้ยปกรณ์ไม่เห็นดีเลยอันดับไม่ดีแต่ว่าเถียงไม่ได้นะครับเขาเป็น top assist ของไทยลีกฤดูกาลนี้นะฮะ ปกรณ์ไม่เห็นด้วยครับควรเป็นบดินทร์ผาลาฟอร์มสม่ำเสมอบดินทร์แอสซิสต์น้อยกว่าครับยิงเยอะกว่าก็จริงแต่ลงเล่นเอ่อแต่ว่าแอสซิสต์น้อยกว่าครับ อันนี้ผมให้แบบนี้เลยนะปกรณ์เป็น top assist ถ้าคุณให้บดินทร์เนี่ยคนก็จะถามอีกว่าอ้าวปกรณ์ top assist ไปไหนผมให้ top assist เลยครับ นะฮะ วิลเลียมพ็อปผมว่าเฉยๆนะครับส่วนตัวนะวิลเลียมพ็อปเขาน่าจะเป็นเหมือนเป็นหน้าต่ำมากกว่านะครับ อ่ะส่วนกองหน้าตัวต่ำนะครับตำแหน่งนี้เลือกยากสุด เพราะว่าจะเลือกตอนแรกจะเลือกตัวไทย ตัวไทยในแคนดิเดตผมอะเป็นเลอสันนะ เลอสันผลงานดีพิชาอุทา ก็ผลงานดีแต่ถ้าเป็นตัวนอกต้องให้เฮเบตี้ครับเพราะว่า เฮเบตี้เนี่ย ลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดนะครับพลาดไปนัดเดียวนะครับสิบห้าประตูเก้าแอสซิสต์นะครับพร้อมด้วยพ่วง <coughs> ตำแหน่งดาวซัลโวตลอดกาลไทยลีกนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับตำแหน่งหน้าต่ำหรือว่ากองกลางตัวรุกนะครับต้องให้ เฮเบตี้เฟอร์นันเดสนะครับก็ ประมาณนี้นะสำหรับ ผู้เล่นตัวรุกนะครับคนอย่างที่บอกไปอาจจะไม่ชอบนะครับอาจจะคิดต่างได้อันนี้ผมไม่ได้ว่ากันแต่ผมมีเกณฑ์แล้วผมก็ยังย้ำเกณฑ์ของผมอยู่ดีว่า เกณฑ์ของผมคือ ผลงานส่วนตัวมาอันดับแรกลงเล่นตลอดทั้งฤดูกาลมาอันดับสองและ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไม่ตกชั้นแค่นั้นเพราะฉะนั้นอันดับล่างๆขึ้นมาติดได้นะครับอย่างปกรณ์เนี่ยติดได้เพราะว่าเป็น top assist ถ้าปกรณ์แอสซิสต์สักเจ็ดลูกเงี้ยไม่ติดหรอก ตามมาด้วยหน้าเป้าครับคงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับก็คือแฮมิลตันซัวเรสนะครับดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ หน้าเป้าจริงๆหน้าเป้าก็หนักใจเหมือนกันนะครับผมจริงๆผมชอบยูบยองซูแต่ว่ายูบยองซูเลขสองดีเลขแรกไม่ค่อยดีถ้าเลขแรกดีเหมือนเลขสองผมว่าน่าจะติดมากกว่านะครับคือคือถ้ายูถ้าสมมติว่า คือยิงประตูอะแฮมิลตันเนี่ยอันดับหนึ่งไปแล้วอันดับสองเป็นเฮเบตตี้ไงถ้าสมมุติว่าใกล้เคียงกันสมมติว่าแฮมิลตันสิบเก้าแล้วยูบยองซูสิบแปดแล้วยูบยองซู assist มากกว่าผมจะให้ยูบยองซูในตำแหน่งหน้าเป้านะแต่ว่าไม่มีใครเบียดเฮเบตตี้เออไม่ขอขอโทษไม่มีใครเบียดแฮมิลตันซัวเรสเลยสิบเก้าประตูสามแอสซิสต์นะครับอันดับหนึ่งของไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ นี่คือโฉมหน้าของ สิบเอ็ด ผู้เล่นในมุมมองของ GOAT TV ของผมนะครับของผมคนเดียวด้วยนะครับไม่มีคนอื่นเลยนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับต้องประมาณนี้ระบบนะครับสี่ สอง สาม หนึ่งนะครับกับประตูนะครับ เป็นกำพลนะฮะ back four เป็นสันติภาพเลบิน เอ่ออีฟานฟันดี้แบ็กซ้ายเป็นสถาพรแดงสีครับคู่มิดฟิลด์ตรงตรงกลางเป็นกฤษดากาแมนตัวตัดเกมนะครับ box to box เป็นชวัตวีรชาติครับตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาประกรณ์เมมพักตรงกลางเป็นตรงกลางเป็นหน้าต่ำเนี่ยเป็นเฮเบตี้ฟาร์นันเดสฝั่งซ้ายเป็นสุภโชคสารชาติแล้วก็หน้าเป้าเป็นแฮมิลตันซัวเรสนะครับส่วนโค้ชยอดเยี่ยมนะฮะต้องให้คนนี้ครับ นี่ครับมาริโอยูรอฟสกี้ครับผม วัดจากอันดับเลยอันนี้ผลงานส่วนตัวก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาเปลี่ยนครึ่งฤดูกาลหนึ่งเป็นอิชิอิเข้ามาแทนกาม่าสองมาโกโตะเนี่ยเข้ามาแทนโค้ชโอ่งนะครับสามเนี่ยวิทมาเข้ามาแทนโค้ชแบนเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สามไม่ได้เราต้องให้ที่สี่นะครับก็ต้องเป็นโค้ชยอดเยี่ยมเป็นมาริโอยูรอฟสกี้ นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ พี่ตู่โดนหนึ่งหนึ่งสองแน่ไม่ให้ฝ่าบาทนะฮะคาร์เตอร์ เอ็ม วี พี โบนิยาไม่ติดเฉยโบนิยาติดเฮียอะไรอันนี้คือ ในมุมมองของ GOAT TV นะครับที่อื่นไม่รู้แต่ว่าให้เกณฑ์นี้ผมว่ายุติธรรมไม่พอใจมา discuss กันมาให้ข้อมูลกันมาถกกันว่าทำไมคุณถึงคิดว่าวีระเทพควรจะติดทีม All Star ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าวัดส่วนตัววัดที่ผลงานส่วนตัวเมืองทองผลงานส่วนรวมดีนะแต่ผลงานส่วนตัวบางคนไม่ค่อยดีวีระเทพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้ากฤษดากาแมน assist น้อยกว่านี้หรือว่าชลบุรีอันดับต่ำกว่านี้ผมก็คงให้วีระเทพนะครับแต่ว่าเขาก็อยู่ในกลุ่มบนของตารางเหมือนกันนะครับครึ่งบนของตารางเหมือนกันนะ